สวัสดีครับ <coughs> เจี๊ยบ อุดร FC จาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปครับ หลวงพ่อฉุยนะครับ หลวงพ่อฉุยครับ วัดคงคารามครับ แถวเพชรบุรีครับ <coughs> ดูครับ นี่เหรียญแท้นะครับ <coughs> ครับ ผู้ที่อยากได้เหรียญแท้ต้องพยายามสังเกตให้ดีนะครับ ครับ ดูและชมครับ นี่ครับเหรียญแท้ต้องเป็นพุทธลักษณะอย่างนี้เท่านั้นครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ นี่ครับ ผมถ่ายทำให้ชัดๆครับ รายละเอียดต่างๆนี่มันมีเยอะมากนะครับ เหรียญต้องดูนะครับ ต้องไม่บวมเบิมไม่ตื้นนะครับ เหรียญนี้คมชัดธรรมชาติครับ เป็นธรรมชาติครับ เหรียญเก่าต้องดูโลหะด้วยนะครับ โลหะใหม่มันก็ยังปั๊มเมื่อปี 3536วันนี้มันยังอายุตามไม่ทันของเก่าแล้วครับ ของเก่าจะเป็นสีกาแฟนะครับ สีกาแฟแก่ๆเข้มๆครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ สีน้ำกาแฟนะครับ ไม่ใช่กาแฟนะครับเหรียญนี้ครับ เป็นเหรียญสีน้ำกาแฟท่านต้องฟังอย่างเข้าใจและฟังพิจารณาอย่างเข้าใจนะครับ ครับ ดูครับชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับความคมชัดต่างๆนะครับ ขอบนี้ครับเป็นธรรมชาตินะครับ ต้องดูธรรมชาติของเหรียญให้ออกด้วยนะครับ ดูโดยรวมนะครับ เพราะปัจจุบันนี้เป็นเหรียญก๊อปเหรียญเก๊เนี่ยมันถอดได้สวยงามครับ แต่มันตื้นครับ ความเก่ามันไม่ได้ครับ ครับ มันตื้นครับแล้วบวมครับ เล็กกว่าด้วยครับ เหรียญมันจะเล็กกว่าด้วยครับ ชมให้ฟังอย่างเข้าใจครับ เหรียญแท้ต้องอย่างนี้นะครับ ต้องเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวสักครู่ผมจะถ่ายทำให้ท่านดูว่าเหรียญที่พวกเขาโดนมานะครับ ครับ ที่เขาโดนมานะครับ ครับเขาโดนมาแพงอยู่นะครับ <coughs> ชมและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจแท้แต่ไม่ได้เป็นล้านเป็นเล่นนะครับ เพราะสมัยก่อนมันไม่แพงครับ ตั้งแต่ปี 3536 พอมันมีเทคโนโลยีเข้ามาครับ ยางซิลิโคนเข้ามาครับ มันก๊อปได้เหมือนครับน้อยเหมือนครับ แต่ปัจจุบันก็พึงระวังนะครับ เพราะเหรียญบางทีมันเข้าคอมแล้วมันแต่งพิมพ์ใหม่ทำใหม่ครับ เป็นปั๊มครับ เป็นปั๊มแบบใหม่เลยครับ แต่เหรียญมันจะเล็กกว่านะครับ องค์พระเขาจะไม่เหมือนกันนะครับ รายละเอียดมันไม่อยู่คงที่เดิมของตามต้นฉบับครับ ต้นฉบับเขาต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ เส้นตรงนี้ก็มีความสำคัญนะครับ แต่มันของแก้มก็ทำได้ครับ เส้นตรงใกล้ดอกกุหลาบดอกกุหลาบนี่ครับ ดูครับ เส้นต่างๆก็ทำได้ละเอียดครับ เพราะปัจจุบันนี้มันก๊อปได้ดีพอสมควรครับก๊อปครับ แต่มันบวมครับ มันตื้นกว่าครับ ฟังครับ สีมันไม่ได้ครับ เหรียญอายุมันไม่ได้ครับ อายุของเหรียญไม่ได้ครับ ครับเขาจะไปเอาโลหะเก่ายังไงมาปั๊มมาหลอมใหม่มันก็เป็นโลหะใหม่อยู่ดีครับปั๊มออกมาก็ไม่เหมือนครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับเหรียญแท้ต้องเป็นพุทธลักษณ์อย่างนี้นะครับ ครับ นี่ความคมชัดครับห่วงเชื่อมนี่ต้องดูให้ดีนะครับ ของใหม่เมื่อปี35 36เขาเชื่อมมาเขายังดูใหม่ๆอยู่นะครับ แต่ห่วงเชื่อมเดี๋ยวผมจะถ่ายทำไปดูให้ท่านดูครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจนะครับ ครับพิจารณาดีนะครับเดี๋ยวนี้แพงนะครับหลักล้านนะครับนี่ครับเส้นรัศมีต่างๆนี่ครับ มันทำไม่ได้ครับรอยปั๊มเส้นที่กระแทกลงไปนี่ครับแฉลบแฉลบนี่ครับเป็นรอยเส้นเป็นขนนะครับ ครับตรงกิ่งไม้ต่างๆตามตัวหนังสือนี่เขาจะเป็นขนนะครับ ดูครับต้องท่านต้องทะแยงหาแสงครับ เพราะสอกล้องไม่สามารถจะถ่ายทำได้ชัดขนาดที่จับได้ทุกเส้นนะครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับผมจะหมุนให้ท่านดูครับ หมุนให้ดูอย่าง ชัดๆเลยครับนี่ครับ เส้นรัศมีตรงนี้มันลงเส้นพวกนี้ มันตัวปั๊มลงไปมันฉลับฉลับนะครับ มันจะไม่ตรงๆแบบของก๊อปนะครับของเก๊นะครับ ของถอดพิมพ์นะครับของถอดครับนี่เหรียญแท้ต้องเป็นอย่างนี้ครับ อายุขัยของโลหะท่านต้องดูนะครับความคมชัดลึกและธรรมชาติท่านดูให้ออกความเก่าต้องกลมกลืนกันนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับตำหนิ มันก็ทำได้ครับนี่ครับตำหนิพวกนี้มันทำได้ครับเส้นต่างๆนี่มันทำได้ครับ มันขีดได้แต่มันเบลอครับมันบวมครับ เหรียญมันตื้นครับ ตื้นแล้วบวมกว่าครับเล็กกว่าเล็กน้อยนะครับเล็กกว่าครับ เหรียญมันเล็กมันย่อครับถอดพิมพ์แล้วมันย่อครับ แต่บางอย่างบางครูบาอาจารย์เขาแกะพิมพ์ใหม่ได้สวยกว่าเหรียญแท้ด้วยนะครับ ท่านต้องไปเห็นต้นฉบับนะถึงจะสะสมได้บางอย่างครับต้องเรียนรู้ด้วยครับ ดูคลิปผมทุกคลิปแล้วพิจารณาดีนะครับสิ่งที่ผมพูดทุกคลิปเนี่ยมันใช่หรือไม่ท่านต้องพิจารณาโดยรวมนะครับ ครับ ครับ ครับความผิดพลาดมันเกิดขึ้นไม่มีหรอกครับน้อยครับรู้นะถ้ามีผิดพลาดข้อไหนท่านท้วงติงครับ ครับเอามาถ่ายทำให้ผมดูครับเอามาเปรียบเทียบนะไม่ต้องคอมเมนต์มานะครับ ครับไม่ต้องคอมเมนต์ครับถ่ายทำให้ผมดูครับว่าเหรียญนั้นแท้ยังไงครับ ครับถ้าจะพิสูจน์กันจริงๆนะครับ นี่ผมพูดให้ท่านเข้าใจนะครับ ผมไม่ได้ติท่านว่าท่านโง่หรือท่านฉลาดครับ แต่ผมก็ไม่ได้ฉลาดมากกว่าทุกคนนะครับคนที่เขาเก่งกว่าผมก็เยอะนะครับ ครับแต่คนเก่งๆเนี่ยมันก๊อปออกมานะครับ มันน่าจะเอาชีวิตที่มันเก่งนะมันไปทำอย่างอื่นดีกว่าที่มันสุจริตนี่ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจนะครับครับ มาสร้างพระเก๊ขายครับคนมีความรู้ครับในเรื่องเหรียญครับ ครับดูครับดูอย่างเข้าใจแล้วฟังอย่างเข้าใจครับ ครับผมไม่ได้ไปเจาะจงว่าใครว่าใครด่าใครครับ ครับนี่ครับเส้นรัศมีปั๊มนี่ท่านลองดูให้ออกต้องเป็นธรรมชาตินะครับถ้าถอดมันจะไม่ธรรมชาติครับมันมีบ้างครับ แต่มันก็จะบอกว่ามีรัศมีเหมือนกันอย่างนั้นอย่างเงี้ยมันก็แอบอ้างครับนี่เหรียญแท้มันต้องเป็นอย่างนี้ครับ ส่วนมากเหรียญแท้มันจะเป็นกระไหลนะครับเป็นชุบทองครับทองวิสาบครับ ไม่ใช่ทองแท้ด้วยครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับเหรียญจริงๆเขาจะเป็นผิวไฟส่วนมากนะครับไม่ค่อยเห็นนะครับ ครับไม่ค่อยเห็นเป็นสีอื่นนะครับที่ผมเห็นพบเจอนะครับ ผมคนเล่นรุ่นเก่านะครับครับสะสมมาตั้งเก่าพวกหนังสือตัวนี้เขาแกะได้ชัดกว่าด้วยนะครับเนี่ยเขาแต่งพิมพ์ในคอมครับ ครับ2465เนี่ยครับ65นี่ครับชัดกว่าของแท้ด้วยครับแต่มันตื้นครับ ท่านต้องดูความตื้นและความโลหะเนี่ยต้องดูอายุของโลหะด้วยนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจครับนี่ครับ ดูครับดูครับพิจารณาครับเหรียญเขาใหญ่ๆนะครับกว้างครับ มาตรฐานครับสวย ครับ ธรรมชาติเขามีไหมครับท่านดูนะท่านพิสูจน์ด้วยครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายทำให้คู่ให้ท่านดูครับ เพราะกลัวเขาโดนมาเหรียญหลายเหรียญอยู่ครับ เดี๋ยวผมถ่ายทำไปเรื่อยครับ ครับ เส้นตำหนิต่างๆเนี่ยมันก็ทำเข้านะครับ คนมันมีความรู้เรื่องเหรียญนะครับมันไปทำครับก๊อปครับมันชี้ให้โรงงานเขาทำครับ ครับโรงงานใดเนี่ยหรือว่าคนใดทำท่านไปหาข้อมูลเองนะครับ ผมไม่ได้รู้ตัวตนนะครับดูและชมอย่างเข้าใจนะครับ มาชมด้านหลังกันครับ คลิปนี้ผมจะทำอยู่ประมาณ 15-16 นาทีครับเห็นไหมครับ เหรียญปั๊มครับธรรมชาตินะครับท่านต้องดูนะครับลักษณะปั๊มครับ เขาจะเป็นระเบียบนะครับ เหรียญเก๊มันจะมีขอบนะครับ ขอบทิวขอบครับเหรียญแท้มันจะไม่มีทิวขอบครับ มันตัดแบนๆแล้วตัดจากข้างหน้ามาข้างหลังมันปิ้นรอยปิ้นครับ ท่านต้องดูให้ดีๆนะครับ ธรรมชาติต้องดูให้ออกรวมกันครับ เส้นตรงนี้นะครับ เส้นตรงนี้ครับมันแง้มครับ แต่มันก็ทำได้ครับตรงนี้มันก็ได้ครับเว้าเนี่ยมันทำได้ครับ แต่มันเบลอครับมันตื้นครับ แล้วเส้นขนในนี้มันไม่มีไม่ครบครับ มันมีไม่ธรรมชาติครับ มันก็ไม่ทำได้นะครับเส้นขนอยู่ตรงนี้ แต่ก่อนนี้มันก็ทำไม่ได้ครับ ก็หลายพิมพ์อยู่ครับที่มีทำได้ก็มีครับมัน ใช้คอมครับแต่งคอมในพิมพ์ครับ แล้วคนมีความรู้มันไปทำมันก็เจ็บตรงนี้มันก็เข้าเกือบหมดนะครับแต่ขอบเหรียญตรงนี้ของเขาจะสูงนะครับ ขอบเหรียญเขามีขอบนะครับเหรียญนี้ไม่มีขอบนะครับมีแต่ตัดจากข้างหน้ามาข้างหลังครับมีรอยปิ้นเท่านั้นครับ และธรรมชาติของเหรียญต้องดูรัศมีด้วยนะครับ ดูและชมครับไอ้โมไส้โมไม่ไส้เนี่ยมันมีเหรียญเดียวมีรุ่นเดียวนี่แหละครับ ท่านไม่ต้องไปฟังอย่างอื่นแล้วครับถ้าท่านชมคลิปนี้ท่านคือเข้าใจได้ครับ ครับไม่มีล็อกหลายบล็อกหรอกสมัยก่อนเนี่ย ท่านอาจารย์ก็ไม่ได้ดาวโด่งดังอะไรหนาดังในพื้นที่ครับ ครับแต่ปัจจุบันนี้เป็นเหรียญที่หายากครับเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์มันจึงแพงครับ มันจึงมีของก๊อปของเก๊ครับดูครับชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับเดี๋ยวผมจะเทียบให้ท่านดูนะครับให้ท่านชมเหรียญนี้ก่อนครับ ครับ ดูอย่างเข้าใจและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับเหรียญเขาจะไม่มีขอบนะครับ ไม่มีขอบสันขอบนะครับ ฟังให้ดีนะครับ ครับมันเป็นตัดครับมันปิ้นรอยปิ้นมันตัดมาจากข้างหน้า มาข้างหลังครับครับแล้วก็มีเส้นทิวรองพิมพ์ด้วยนะครับท่านต้องดูให้ดีๆนะครับ ต้องสังเกตดีๆนะครับ นี่ครับรอยรองพิมพ์ครับ รอยตัดครับมันก็แทกแบบ โลหะที่แข็งไว้ตัดออกมาเนี่ย มันก็ต้องกระแทกครับมันจึงเกิดรอยแบบนี้ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับผมให้ข้อควรสังเกตที่ละเอียดอ่อนนะครับ ท่านต้องพิจารณาอย่างมีสติครับ ครับ ดูดิครับไอ้มัวมีไส้ไม่มีไส้มันไม่สำคัญนะครับ ต้องดูธรรมชาติทุกอย่างมันมีมันไม่มี ถ้ามันเป็นเหรียญแท้คือแท้ครับ ครับท่านต้องดูและชมอย่างเข้าใจครับ บางทีเขาทำขึ้นมาแล้วเขาก็ อ้างครับสร้างสตอรี่มาแล้วก็แอบอ้างครับ ครับ พวกมิจฉาชีพมันเยอะนะครับ ผมถือว่าพวกนี้พวกฉ้อฉลนะครับ พวกต้มตุ๋นครับ ครับ ครับดูครับนี่ครับรอยตัดครับท่านต้องพยายามสังเกตให้ละเอียดนะครับเหรียญนี้แพงนะครับ ครับ เป็นเหรียญยอดนิยมนะครับเบญจภาคีเหรียญนะครับอยู่ในชุดเบญจภาคีเหรียญนะครับ ดูให้ชมอย่างเข้าใจครับ ดูครับชมอย่างเข้าใจครับเห็นไหมครับผมให้ความสังเกตชัดนะครับมาชมเหรียญเก๊พร้อมกันเลยครับ เหรียญก๊อฟครับ นี่ครับท่านดูครับ ดูและชมอย่างพิจารณาอย่าง มีสตินะครับครับ ดู ชม มันตื้นกว่าไหมครับ ธรรมชาติมันให้ไหมครับ มันเล็กกว่าไหมครับ เหรียญมันเล็กกว่านะครับมันจึงตัดเกินครับจึงมีขอบนี่ครับเกินเยอะครับเห็นไหมครับ ดูครับชมอย่างเข้าใจครับเห็นไหมครับ65นี่เขาชัดกว่านะครับเขาแต่งคอมแต่งในพิมพ์นะครับ แต่งในคอมครับตื้นกว่าครับธรรมชาติไม่ให้ครับ ความนูนก็บวมนี่เหรียญนี่บวมครับนี่ครับดูและชมครับเอาหน้าบนล่างเลยครับ ถ่ายทำให้ชัดๆครับ ให้ท่านพิจารณาเองครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดมันใช่หรือไม่ ท่านเห็นไหมครับ ครับเหรียญธรรมชาติมันให้มันอายุมันตามกันทันไหมครับ นี่ครับห่วงเชื่อมครับดูครับรอยเชื่อมยังใหม่ๆอยู่เลยครับ นี่ครับเชื่อมเก่าครับ ดูครับ ครับเห็นไหมครับมันบวมนะครับบวมอย่างนี้มันแบนครับเห็นไหมครับต่างไหมครับท่านต้องดูครับผมถ่ายทำทุกมิติท่านดูนะครับถ่ายให้ท่านดูชัดๆครับ ให้ท่านพิจารณาเองครับเหรียญมันบวมไหมครับตื้นไหมครับ นี่เหรียญเขาจะแบนนะครับ มันปั๊มครับ นี่มันถอดมาแล้วมันบวมครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับชมด้านหลังกันครับ เห็นไหมครับเขาต้องตัดเกินครับ เขามีสันขอบด้วยนะครับ เหรียญแท้ไม่มีสันครับมันเป็นรอยปิ้นตัดมาจากข้างหน้ามาข้างหลังครับ ดูครับนี่ครับมีสันขอบครับ นี่ครับเห็นไหมเหรียญบวมไหมครับ ท่านต้องพิจารณาเองนะครับ ให้ท่านดูครับดูครับเหรียญบวมไหมครับนี่มันบวมกลางนี่ครับ เนี่ยมันไม่บวมครับ ครับเห็นไหมครับ ดูครับนี่เห็นไหมครับรอยเชื่อมยังไม่ใหม่อยู่เลยครับ นี่เชื่อมเก่าครับ เชื่อมมา101 ปีนะครับอันนี้เพิ่งเชื่อม30 กว่าปีนี่ครับ ครับดูครับดูชมอย่างเข้าใจครับโลหะมันก็ตามกันไม่ทันครับอายุของโลหะครับ ดูครับดูชมครับโลหะนี่มันดูนะครับเป็นข้อควรสังเกตสำคัญนะครับโลหะเนี่ย สีเก่าๆมันจะเป็นสีกาแฟเข้มครับเห็นไหมครับ30 กว่าปีได้แค่นี้ครับ เห็นไหมครับเหรียญมันบวมตรงกลางเลยครับ นี่ครับ ดูครับโมไส้ไม่ไส้เนี่ยมันไม่สำคัญหรอกครับให้เป็นอย่างนี้เนี่ยมันแท้ครับแต่อย่างนี้มันเก๊ครับ ครับจะไส้ไม่ไส้ก็เก๊ครับใครจะบอกมี2บล็อก3บล็อกก็ช่างเขาครับ ท่านเดือหาเอาข้อมูลที่ชัดๆนะครับก่อนจะสะสมเหรียญครับดูและชมอย่างเข้าใจครับนี่ครับ เห็นไหมครับรอยเชื่อมยังไม่ใหม่อยู่ครับนี่มันเชื่อมครับ100 กว่าปีกับเชื่อมเนี่ยเพิ่ง30 กว่าปีครับ ดูครับดูเหรียญบวมไหมครับท่านดูเองก็ได้นะครับ ท่านก็คงมีความสามารถ พอสมควรแหละครับ พิจารณาอย่างมีสตินะครับ เนี่ยเหรียญนี้เหรียญเก๊ครับเหรียญนี้เหรียญแท้ครับเนี่ยถ่ายบนถ่ายล่างให้ดูครับให้ดูทุกมิติครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ดูและชมครับชมไปด้วยกันครับครับเหรียญมันเล็กกว่านะครับมันถอดแล้วมันย่อครับดูยังไงก็เล็กครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ครับ ชมอย่างเข้าใจด้วยนะครับพิจารณาครับเห็นไหมครับก็มีขอบครับ เหรียญแท้ก็ไม่มีขอบครับตัดจากข้างหน้ามาข้างหลังครับรอยปิ้นเท่านั้นครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับตรงนี้ต้องมีเสี้ยนนะครับ รัศมีเต็มเลยครับอันนี้ก็มีครับแต่มันมีน้อยครับไม่ครบมีนี่น้อยครับ น้อยมากครับ ชมครับมันแง้มได้หมดนะครับ มันถอดพิมพ์ครับ มันจึงได้ขนาดนี้ ได้ขนาดนี้ ปี35 36มาอันตรายนะครับได้เหรียญครับ ครับแล้วบางเหรียญบางครูบาอาจารย์หนึ่ง เขาแกะพิมพ์ใหม่เลยครับสวยกว่าเหรียญแท้ด้วยครับบางรุ่นนะครับ ครับอย่างหลวงปู่โต้ผมเจอนะครับ ผมเจอเขาจะมาขายผมนะครับมันสวยกว่าเหรียญแท้ของผมด้วยครับ ครับ มันแกะรายละเอียดเสี้ยนเยอะกว่าด้วยซ้ำเนี่ย มันแกะใหม่ครับแต่มันแกะด้วยอย่างไรเราไม่ทราบท่านก็ไปหาข้อมูลเองด้วยครับดูและชมอย่างเข้าใจครับมาชมขอข้างครับ จับยังไงมันก็เล็กกว่าครับ ครับ มันถอดไม่ได้หรอกครับถอดให้มันเหมือน 100% เห็นไหมครับ รอยตัดต่างๆมันก็ไม่เหมือนนะครับ เห็นไหมเส้นมันไม่ลงตัวครับ ดูครับ ชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับเห็นไหมครับนี่เหรียญที่แท้นะครับข้างหน้านี่ครับเหรียญหลังนี่เหรียญเก๊ครับ ถ่ายทำให้ดูชัดๆพร้อมกันครับ ครับเห็นไหมครับ เขาทำได้อยู่ตัดเนี่ยมันตัดยังไงมันเข้า มันทำยังไงมันก็ทำได้แหละครับเรื่องคอมมันเก่งอยู่นะครับของแต่มันเหรียญมันเล็กกว่าครับจับยังไงก็เล็กกว่าครับ ท่านดูสิครับเหรียญแท้มันจะ ตึงมือกว่านะครับ เหรียญเก๊มันจะนั่นนะครับท่านดูดิครับ ดูครับดูรอยเชื่อมครับนี่ฮะรอยเชื่อมครับนี่เชื่อมเก่านี่เชื่อมใหม่ครับเห็นไหมครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจครับ ครับเอาเหรียญแก้วออกไปดีกว่าครับ นี่ครับ ให้แต่เหรียญแท้ไว้ส่งไว้ถึงเหรียญแท้ครับ นี่ครับ ตรงนี้มีความสำคัญครับมันแง้มครับ แล้วเส้นรัศมีมันจะมีเส้นขนนะครับ ตัวยันต่างๆเนี่ยเวลาปั๊มมันฉลับนิดหน่อยมันมีรอยกระแทกลงนะครับเป็นเส้นเสี้ยนนะครับเป็นขนนะครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจครับของแกมันก็ทำได้มีนิดหน่อยครับ ปะไปปลายครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับนี่คือเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามครับ2465ครับ อยากชมองจริงเชิญนะครับที่จังช่างตึกที่ตึกแดงครับสวนจตุจักรครับ เปิดทุกวันครับ ครับให้ท่านชมอย่าง มาชมได้ครับชมฟรีก็ได้ครับเรียนรู้ครับ ครับ ปัจจุบันไม่ธรรมดาครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยครับ นี่คือหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับดูและชม สวยไหมครับ ชัดไหมครับ สวยใช่ชัดกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ว่าคลิปต่อไปเราจะอะไรมาลงครับ เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ สวัสดีครับ